หน่วยยืดหน่วยงามอันนี้นะ นะพี่น้องก็แกงหอยแล้วก็มีสวัสดีแล้วก็สบายดียามเช้าๆพี่น้องมาทุกคนเลยเด้อ หรือว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งไทยหรือว่าพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องที่ต่างประเทศที่ติดตามและรับชมแม่ตาน้อยอยู่ตอนนี้แม่ตาน้อยก็ขอทักทายสบายดีเนาะเมื่อนี้แม่ตาน้อยที่พาพี่น้องลงทงลงนองพี่น้องเอ้ยลงทงลงนองไม่ได้ไปหาปูหาปลาดอกแม่ตาน้อยที่พาพี่น้องไปโคหอยพี่น้องเอ้ย แม่ตาน้อยมากอะบ่ได้มาผู้เดียวพี่น้องเอ้ยมากับสาวบิวเมื่อนี้นะ ส่วนบ่าวตาน้อยนะอยู่นำโพเท้าอยู่นำโพเท้าไม่เท้าตาเฮินพี่น้องเอ้ย มื่อนี้แม่ตาน้อยกะ ไปโคหอยก็ไปน้องคำล้านคือเก้าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแม่ตาน้อยนะอย่าไปโฮดมาคิดนะเพราะว่ามันมาคิดก็บ่ได้โฮดตะหึงละ ไปเกอไก่แม่ละอ่อนน้ำพี่น้องเอ้ยเพราะว่าไก่แม่ละอ่อนกะบ่ได้เกอตะหึงคือเดียวพี่น้องเอ้ยก่อนที่ไปแม่ตาน้อยก็ขอขอบคุณ พี่น้องฝั่งไทยขอบใจพี่น้องฝั่งลาวเนาะ ถ้าผู้เลือว่างๆก็มาเด้อมาอันโคหอยนะแม่ตาน้อยเด้อคันถ้ามาเยอะโคหอยก็มาเป็นกำลังใจให้แม่ตาน้อยก็พอใจนะพี่น้องเนาะ ก่อนที่ไปโคหอยแม่ตาน้อยก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะที่ให้มาเป็นกำลังใจให้แม่ตาน้อยตลอดมาเนาะถ้าผู้เลิกเข้ามาใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ตาน้อยนำเพื่อเป็นกำลังใจการเทศคลิปต่อไปนะสาวบิวเพ่นพี่น้องเอ้ยเพ่นลองโคลองเบิ่งละหอยนะ ว่าสิมีหรือบ่อยู่นี่นะ ตอนนี้แม่ตาน้อยก็ได้ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยบ่อนโคหอยนะวันนี้แม่ตาน้อยก็สิได้โคแล้วเบิ่งก่อนว่ามันสิมีหรือบ่นะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยชาวบิวเพ่นแวะโคอยู่ทางนะบ่มีจักโน่ยพี่น้องเอ้ย ชับละ เขาว่ามันบ่มีนี่พี่น้องเอ้ยนะนี่ ชับละหอยกับหอยธรรมชาติพี่น้องเอ้ยโมเมนต์หอยอันพันธุ์ใด หอยธรรมชาตินี่แหละกินแซ่บ ดิกห้าวอะไรเนาะ ชับอีกแล้วบ่ นี่ดิ รีบ เธอชาวีเป็นครูพี่น้องเอ้ยชมมาแล้วเจอนี่หลายก็ได้ นะ
เอาแล
ซับเมื่อละ
อันนี้เยอะเรียกจ้ะ
โอ้ชาวบิวเพ่งกระหมานนะพี่น้องเอ้ยหอยก็มีอยู่เนาะ
เนา
เนา
มันเน่า เราเยอะป่ะมันเน่า แต่เก้าน้อยน้อยก็นี่เน่าอันนี้ก็ น้อยๆนึง
แต่หอยน้อยๆเนาะนี่น้อยเยอะ หอยแบบมันเป็นหอยธรรมชาตินะพี่น้องเอ้ย มันก็เลยมันมีน้อยเยอะ แต่ว่ามากนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเฮากราบแล้วนะ ก็มากนะพี่น้อง มากกระลายขี้รีบกระลายพี่น้อง
เอามือเฮ็ดเขาเนี่ยบ่
จักแล้วแต่ละหอนหืน
เอามืออ้อมใส่ปากคีริกไปเลย
นะชับมาแล้วฮะ
น้อยน้อยเด้อครับก็
นะพี่น้องเอ้ยตอนนี้กะสาวบิวเพิ่นก็ได้โคเห็นนี่ละหอยนะ จักรีบจักมะเด้อ นะ หน่อยมากพี่น้องเอ้ยหน่อยบักใหญ่หนึง ใหญ่อีหลีหน่อยนี่ นะพี่น้องเอ้ยตอนนี้แม่ตาน้อยก็ได้เห็นอีละหอยนะ ว้าย เสียงบนรอบสิหน่อยขี้รีบนี่เด้ กะลีบ นี่จะหน่อยขี้รีบเนาะ กองอยู่แล้วนี่หน่อยขี้รีบทั้งหมด เอ็ดวาวอยู่นี่ หน่อยน้อยหน่อยมากหน่อยนั่น แต่มันบ่เยอะหอยนะจะน้อยน้อยๆนะ จับอีละ หลายดิหอยเนาะ จับอีแล้ว นี่ แล้วจะได้กินอยู่บ่หอยมื้อนี้นะจับมาละ เอ็ดเบาอยู่นี่พี่น้องเอ้ย หลายอีหลีนะ ซับมันมาละ มีแต่หอยทั้งหมด ซับมาแล้ว นั่นนะ หอยน้อยน้อยอยู่ประเทศซับนะมันก็มีกินแล้วบัดนี้ พี่น้องเอ้ยซับมันมาละหอยจ้ะน้อยใหญ่เต็มได้บัดนี้ค่ะ มีบ่น้อยใหญ่น้อยน้อยนี่ก็ หลายดีหอยอยู่นี่เนาะ หลายดีหลายดี รีบ เหนื่อยมากเลยนี่ เอาจับไปละ จับก้นมาละ ก็นี่ อันนี้ก็เป็นให้สาวบีเป็นครูพี่น้องเอ้ย เป็นดีอยู่นะ ฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ยไม่นี่นะโอ้ยกุ๊บก็ไม่ได้ถือมาซ้ำ แดดก็ฮ้อน ตัวพี่น้องเมื่อไหร่สาวบีเป็นในครูนะ เป็นจุ่มเป็นเบ้าอยู่พี่น้องเอ้ย ตัว
หนึ่ง ขีบ
ขี้รีบหน่อยหนึ่ง
สองมา สามมา จวด
สาวบิวเป็นพอหน่วยเยอะเลยพี่น้องเอ้ย หน่วยเยอะก็มีแต่บ่หลายซ้ำหน่วยน้อยพี่น้องเอ้ยหน่วยน้อยนะมันหลายอีนี่ โคย้ำมันถึงมีโคเพื่อหลับมันเก้านะมันละลงลึกจำนั้น
หนึ่ง สอง
ซับมันละจะได้กินอยู่บ่มันนี่หอยเป็นหอยน้อย เอ็ดเบาอยู่หั่นพี่น้องเอ้ยหอยนะ คันน้อยเยอะ
เรียบร้อย สองหน่วย
เดี๋ยวชับมันเลย มันมีหมดชาวบิวเพิ่นเอ็ด
กินไม่ได้ หมดแนวกิน กินได้ตัวนี้ จุ้ย
มันมากแล้วค่ะแนวนั้นน่ะ มันมีผ้าอัดอยู่เนี่ย จับมาละ ผ้าเพิงละ ฮะตัวใหญ่
ไม่ได้
เห็นบ่ จับมาละ
บ้านผมยังมาจับได้
ขี้ดี อ่ะพี่น้องเอ้ย แม่ตาน้อยเห็นอีละ นี่หน่วยใหญ่ อันนี้หน่วยนี้เชอะ หน่วยมะ หน่วยขี้รีบ คันมาเอาขี้รีบนะพี่น้องเอ้ย เอาอยู่นี่ก็ยันพ่อผมค่อยว่าสิ
มา
หอยอ่ะ
หอยบ่เนี่ย
ก็หอยล่ะ อ๋อ แม่นหอยบ่ เห็นหอยหน่วยใหญ่ยังว่าแม่นหอยอยู่บ่นี่
มา
โอ้ย เบิ่งดูพี่น้องความหลายมันนะ สาวบีเป็นโคนะ ออกมาเป็นแผ่นเลยพี่น้องเอ้ย หลายอีหลีแล้วนี่เนาะ แต่หน่วยน้อยนะ สิได้แต่หน่วยมันน้อยพี่น้องเอ้ย กันถ้าหน่วยใหญ่นะยันพ่อผมนี่นะ หอยธรรมชาติ หน่วยมันใหญ่
ปะก็วิกว้างคือหอยพันอีก
อยู่เทิงที่ก็มีเนาะเออคือเนาะเทิงที่เท่ากับนะ หอยนะ หน่วยใหญ่เนี่ยพี่น้องเอ้ยอยู่เทิงนะหน่วยใหญ่ ขึ้นฮอดเทิงพี่ ผมใหม่นะเอ้ยขึ้นมาเอ้ยซับแล้วหน่วยนี่ เดี๋ยวโอ้ยหน่วยนี้นะ หาเพิ่งข้างใน ซับเรียบร้อยนี่ หน่วยเฮาเบาบ่ โอ้โหเฮาเบา เฮาเบาจำกุ๊บแล้วพี่น้องเอ้ย หอยนี่ก็ได้ ดี ซับมาละ ตอนนี้แม่ตาน้อยกับสาวบิวกับผ้าเดียวได้ย้ายนะพี่น้องเอ้ย ย้ายมาเบิ่งหมนี่ว่ามันชิมีหรือบ่นะ ผมตองกระแดงพี่น้องเอ้ย ดอกงามมาเลยเนาะ ดอกงามมาเลยตองกระแดงนี่นะ
เฟซมูก ตกมา โอ้ก็จะป่าที่หลุดทั้งหมด
สาวบิวเป็นโคพี่น้องเอ้ย หอยนาลายอยู่เนี่ยแต่ว่ามัน มีมากเป็นหอยขี้รีบทั้งหมดเลยนะ ได้อีกแล้ว หน่วยใหญ่อยู่นี่นะหน่วยใหญ่ลิ้นอยู่หั่นหามัน บิเยอะมากนะเพราะมันเป็นหอยรีบอยู่นี่นะ
แก้วอีก
ตัวนี้เอ้ยมันอยู่ในโกนที่ดินเนี่ยนี่ กูนเป็น กระเดียวกอดกระเดียวกลุ่มอยู่ก้อนที่ดินนี่นะ ก็มีอันมากอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าน้อยรีบทั้งหมด ซับได้ซับดี เกล็ดหลังตาเฮาเบาเนาะเอ้ยเกล็ดก็เอาหอยก็เอา หอยก็น้อยใหญ่จะได้ นายพี่น้องเอ้ย ตอนนี้แม่ตอนก็ได้เห็นอีละหอยนะ หน่วยใหญ่ใช่ได้ หน่วยเยอะหน่วยงามอันนี้นะ อยู่นี่เฉย มันออกน้ำขี้ดินพี่น้อง แม่ตาน้อยโคกี้นะ หน่วยงามเลยนะ หน่วยปักใหญ่นึงลูก นะพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ชองโน่ยอยู่น้ำเดียว จะกิลิบจังมาดอกนี่นะ แม่นชองโน่ย โน่ยเดียวพี่น้องเอ้ย หน่วยใหญ่อีหลี ใหญ่กว่าเมื่อกี้นี้อีก แม่นแต่ว่า กี่ตก นะพี่น้องเอ้ย แม่ตาน้อยก็ได้เห็นอีละหอยนะ อันนี้ โขอยู่นี่หน่วยงามอะไร อยู่นี่อีกพี่น้องเอ้ย หน่วยใหญ่ๆ ทั้งหมด หน่วยเนี่ย เป็นเอ็ดเบ้าอยู่นี่พี่น้องเอ้ยนะ หน่วยนี่แห้งใหญ่ อ๋อ อ๋อ จะมีได้พี่น้อง ตัวหน่วยใหญ่อันนี้นะ มันเห็นเบาอยู่นี่พี่น้องเอ้ย ก็มาเห็นหอยอยู่นี่แหละนะนี่ จับนะ ไม่ รีบ ไปนะ ไปกำเลยเนาะ มันเสียนะ ฝากบอกนะ ฮ้อนก็ฮ้อนนะพี่น้อง โกหอยก็โมน อะไรฮ้อนก็ฮ้อน เนี่ยหอยนะ โอ้ เอาเบาอยู่ตรงนี้เนาะ หอยนี่เนาะ นี่นะ นี่ วาย โอ้ย เอาไปมาครึ่งหนึ่ง ชับบินออกหมดปะนะ เอาเลย ชับหัวซับ ชับแน่ อันนี้นะ ว้าย เขียดพี่น้องเอ้ย เขียดน้อยใหญ่ เขียดน้อยก็เอาพี่น้องเอ้ย นั่น หอยก็เอา เขียดก็เอา หอยก็เฮาเบ้าเท่านี้เนาะ เออ ก็ไม่ได้มีนี่พี่น้อง เห็นเขียดแล้วมันนี่นะ นะ เขียดน้อยก็เฮาน้ำหอยทุกคน เห็นไปเลยเอาหมด จับอีกแล้ว เอา ตอนนี้แม่ตาน้อยก็ได้เห็นอีกแล้วหอยนะ งามอันนี้นะ แล้วไอ้หน่วยนี้ก็ หน่วยใหญ่ๆ ทั้งหมด บ่คืออยู่ในหั้นนะพี่น้องเอ้ย อยู่ในหั้นนะหน่วยน้อยๆ เนี่ยหน่วยใหญ่ๆ ทุกคนนี่ มันเฮาเบาอยู่นี่ มาพอหอยอยู่นี่นะพี่น้องเอ้ย หน่วยงามๆ ทั้งหมด ตอนนี้แม่ตาน้อยก็ได้เห็นอีละหอยนะ หน่วยมันใหญ่แหละนี่นะ นะ หน่วยนี่ก็อยู่พี่น้อง จะมันมาเสียนี่นะ เขารออยู่นี่ หาวมาละ ตอนนี้แม่ตาน้อยก็ได้เห็นเขียดพี่น้องเอ้ย อันนี้เขียดน้อย ตัวบางใหญ่หนึ่ง เขียดก็เอาพี่น้องเอ้ย เขียดก็เอา หอยก็เอา เห็นไปเลยเอาหมดนะ อันนี้ ตัวใหญ่ อันนี้เขียดนะ เขียดน้อย น้ำแห้งที่ยันอันนั้นอยู่ มาการยันได้หลาย โห นี่เยอะเลยนะ เบามัน เป็นขี้กระเถ้ามาแล้ว เบามัน ตอนนี้แม่ตาน้อยก็ฮอดโชนแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้แม่ตาน้อยก็มาเห็นโถอยู่นี่พี่น้องเอ้ย อันนี้แม่ตาน้อยก็สิได้ปิดโถก่อนนี่ งามอะไรนะ อย่าฮุดมาแล้วพี่น้องเอ้ย โถก็เพราะมันโหยแล้วนะ ผักนี่กระเต็ก เริ่มจะเฒ่าละเนาะ นี่ ผักของแม่ตาน้อยก็ก้อยมาแล้วพี่น้องเอ้ยนะฮะเป็นโหมาอยากได้กินเบอร์มาแล้วมันนี่ มันก้อยมาแล้ว เงาบางใหญ่บางใหญ่ของแม่ตาน้อยก็ได้น้อยเดียวนึงพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันโหยแล้วนะโถนะ มันก็เลยได้บหลาย ตัวพี่น้องเอ้ยช่วยแล้วก็ โง่ควายก็ได้ลังลงมากินน้ำมานี่นะนั่นนี่ ลังลงมากินน้ำหนองคำลานนี่นะเพราะว่าน้ำก็ยังน้อยเดียวนึงดอกหนองคำลานนี่ก็ นะ เดี๋ยวลังลงกินน้ำนะฮะ โง่ย่านควายแล่นเพื่อแล่นมันนะ พี่น้องเอ้ยมาคิดนั่นเมตาน้อยนะค่อยเว้ามาเมื่อเช้าเนี่ยนะเว้ามาโฮดมาคิดพ่อพี่น้องเอ้ย มาแล้วตอนนี้ค่อยนะบ่ได้โฮดซ้ำเพราะว่าอันแดดก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้นะข้าวก็เยอะละ ก็เลยบ่ได้โฮดมาซ้ำมาคิดนะ มาคิดกะเป็นดกนะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กะแม่ตาน้อยกับสาวบิวก็ย่าแล้วพี่น้องเอ้ยอันโคหอยนะ อันนี้แม่ตาน้อยก็จะได้มือก่อนเพราะว่าแดดมันฮ้อนแห้งนะตอนนี้นะข้าวก็เยอะน้ำก็เยอะละ ก่อนที่มือก็เยี่ยมมือก็ยังก็นะพี่น้องเนาะ ไปเยี่ยมมือก็ยังแม่ตาน้อยพี่น้องเอ้ยนะอะไร ก็ยังแม่ตาน้อยก็หอยก็ได้หลายเติบนะพี่น้องเอ้ย จำนี้ก็พอแล้วนะพี่น้องเนาะ อัน แกงหลายมันชิบแซ่บพี่น้องเอ้ยแกงจำนี้นะพอดีแซ่บอันนี้กะแม่ตาน้อยกับสาววิวก็ได้ย่างมาแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตัวนี้นะแดดก็ฮ้อนอหลีข้าวก็เยอะน้ำก็เยอะพี่น้องเอ้ยกะเมื่อพบเดียวก็แม่ตาน้อยอยู่เฮิรนพุ่นละน้อยก็ได้มาฮอดเทงพี่น้องเอ้ยแม่ตาน้อยก็ได้เจอไก่ไก่ก็มาซี่แม่โตนึงพี่น้องเอ้ยจักไปเชื่อมืดนี่มาเมยเฮละ ตาน้อยกับสาววิวก็ได้พาได้ย่างมาแล้วพี่น้องเอ้ย แดดก็ฮ้อนอหลีนะไข่แดดแต่มันมีลมจักหน่อยพี่น้องเอ้ยกระทั่งว่ามีลมนี่โอ้ยจักเอ็นเอาเลยอยู่ ตอนนี้แม่ตาน้อยกับสาวบิวกับพี่น้องเอ้ย มาฮอดกกมะขามแล้วก็หาแม่นมะขามกินก่อนเพราะว่าจะกินข้าวแห้งพี่น้องเอ้ย ได้อยู่บ่ มาฮอดกกมะขามแล้วพี่น้องเอ้ยสาวบิวเพิ่นแม่นนะแม่นบ่ได้บัดนี้ก็ เพิ่นหึนเอาละบาดนี้ชอบเมืองมันหึนได้บ่ กกมันใหญ่นึงบ่แม่นกกมันน้อยเด้อพี่น้องเอ้ย กกมะขามนี่ หวานหวาน
ได้
เห็นหึนได้เด้
ได้อะ
<laughs> ขึ้นกงนั้นขึ้นกงนี้มีได้เป็นขึ้นกงนั้นพี่น้องเอ้ย สาวของบิวเป็นไปหอดกับสาวบิวเป็นเอ็กคือลิงนี่พี่น้องเอ้ยเป็นแกะกินตะกกมันพุ่น
เก็บเด้อ
จะเก็บคนจะเก็บมะขามแล้ว
เก็บคน มะขามไปตก
นะพี่น้องเอ้ยมะขามที่ชาวบีเป็นขึ้นนะ วันนี้แม่ตาน้อยกะเป็นผู้เก็บนะพี่น้องเอ้ย เก็บไปเชื่อกะยัง ตาน้อยได้ย้างมาฮอดหน้าลุงโต้นนี่พี่น้องเอ้ย เห็นมาแห้งงามมาเลยนะฮะคุณโพมง่ายง่ายแม่ตาน้อยก็เลยคอน้องลุงโต้นแล้วก็เอามาแห้งกับชาวบิวนะ เออชาวบิวเป็นเอา งามข้างในอันนี้เนาะ
อันนี้จงไว้ให้เขาเบิ้งอันนี้จงให้เขาเบิ้งน้อยโพด
เรื่องโพเยอะก็เรา จงเขาเบิ่ง เออเฮ้ยจงเขาเบิ่งก็มี พี่น้องชาวบิวเพิ่งเก็บแล้วนะ งามมาเลยนะโพจะกินข้าวแห้งพี่น้องเอ้ยมาฮ่องกงมากระทันกับชาวบิวเพิ่งก็ได้เก็บมากระทันอี
มีหม้อทอดดอกมื้อนี้นะ
แม่ตาน้อยก็ได้มาเอาเถิดแล้วพี่น้องเอ้ย วันนี้แม่ตาน้อยก็สิได้หาให้อยู่ให้กินก่อนสาวบิวเพิ่งก็จมหิวข้าวหิวข้าวอยู่
แน่แน่ น้ำ
แม่ตาน้อยก็ได้แช่น้ำไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหอยกูต้องแช่น้ำไว้ก่อน
จ้าแต่เธอเลย นี่จ้าแต่เธอเลยเออ
กบก็ชื่อ ตาน้อยไปล้างก่อนแล้วพี่น้องไอ้หอยก็ได้ไม่ได้กว่า อ่ะ ล้างหอย
แล้วมันเก่ง
น้อยๆหนึ่งล้างหอยก็เป็น ดื้อก็เก่ง นะ
เลี้ยวเบิ่งเลี้ยวเบิ่งตัว
นี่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 เดี๋ยวนี้ล้างหอยนะเออ เออจังชันละเออ
ว้าตัว
มานี่ มาเจ้านี้
ตาน้อย ตาน้อย ปีหน้าเพิ่นบ่เฮ็ดกินเป็นพร้อม บ่
เฮ้แล้ว หอยบักลาเนี่ยเฮ้แล้ว เฮ้เดี๋ยวนี้ นะพี่น้องเอ้ยหอยแม่ตาน้อยกะล้างแล้วแล้ววันนี้แม่ตาน้อยกะสิได้แกงก็ สาวบิวเว้นท่าบไหวแล้ว ตำโทกินก่อน
ยามจะโตลงโตลงแห้ง
ยามเลยแล้ว
ผัดคำพูกับข้าวเบอร์มาจีตำน้ำเดียวเลยพี่น้องเอ้ยก็ได้แยกมานี่เพราะว่าอยากกินข้าวแห้งมานี่นะ
ยามเลย เลยนะ บ่อันนี้ได้นี่นี่ได้ หืมเรียกว่า เอาเป็นโป เลิกกับเป็นโป
ตอนนี้กะ หมอก่อนแกงหอยก็กะชุกแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้คอยกะจะได้ปรุงหากินข้าวก็
ได้อยู่
ไปแล้ว ไปแล้วนะผู้น้อย
พี่น้องเอ้ยแนวอยู่แนวกินค่อยกะแกงหอยแล้วก็มีแจ่วจ้ำแกงหอยพี่น้องเอ้ยแล้วก็มาแหงมามาพี่น้องมากินข้าวแม่ตาน้อยมาแซ่บได้ไหมนี่เพราะว่ามันค้ำแล้วนะมันก็เลย เจ๊จะพูดห้ามันก็เลยมา ที่ดินแกงฮะกูก็เลยไปเลยช้ำหอย
กินน้ำหน่อย ก็คือที่ก็ได้ อยากกินหรอก
พี่น้องเอ้ยแซ่บมันนะเมิดแกงหอยกะยังเหลือแต่ค่อยผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเขายามาละ มามาพี่น้องมาข้าวแม่ตาน้อยมา แซ่บขนาดหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วกะแม่ตาน้อยขอขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะ ผู้เลยเข้ามาใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ตาน้อยนำเพื่อเป็นกำลังใจกันในคลิปต่อไปคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้คลิปหน้าว่าการหน้าค่อยพบกันใหม่